สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ 7 แล้วนะครับผมที่เราได้เล่นซีซั่นใหม่นั่นเองครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะไปตามติดชีวิตคนไทยนะครับผมที่ติด1ใน100นะครับผมของ Head to Head นั่นเองครับผมจะเป็นใครบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม ตรงนี้เลยฮะอันดับหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราต้องขอเข้าไปดูนิดนึงครับโคเรียนครับผม แน่นอนครับชื่อโคเรียนก็ต้องอยู่ประเทศโคเรียนแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิวของเขาครับ คะแนนแฟนบอลตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่าๆนั่นเองครับผม ชนะค่อนข้างเยอะนะครับ119ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีมเขาครับ นี่เป็นผู้เล่นเก่านะครับผมเนื่องจากว่ามีด็อกบ้านี่ครับผมด็อกบาคนนี้ครับผม มาจากซีซั่นที่แล้วนั่นเองครับผม แล้วก็มีโรเบอร์สันนะครับที่ยังคงอยู่ครับผมที่เหลือเป็นนักเตะในซีซั่นนี้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมโอ้ทีมของเขาใช้แผน 4-3-3 นั่นเองครับผม ดูจากแผนดูจากทีมของเขาแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะ เติมพอสมควรนะฮะดูท่าแล้วครับมีเบสด้วยนะครับผม สุดจัดประหลัดบอกจริงๆนะฮะฟันไดครับผม โอ้โอบลักนะครับผมส่วนใหญ่ตัวประมาณ87ขึ้นไปเนาะประมาณนี้นะครับผม เขาคืออันดับหนึ่งณปัจจุบันนี้นี่เองครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาหาคนไทยกันบ้างนะครับผม เราจะหาชื่อตรงนี้ครับแล้วก็ลีกตรงนี้ครับผม ก็จะมีนี่ครับมี TH นะครับผมก็จะมีพี่ตั้มนะครับผม ติดอันดับ 7 ของเขานะครับผมนั่นคือคนไทยคนที่ 1 ของเรานั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปดูทีมของพี่เขาครับ จากลีก Thailand Ultimate นั่นเองครับผม ลีกพี่เองฮะครับคะแนนแฟนบอลพี่ตั้มอยู่ที่ประมาณ 670,000 นั่นเองครับผมชนะ 115 ประมาณนี้ครับผม ไปดูแผนพี่เขาครับแผนของพี่เขาเป็น 4-1-4-1 นั่นเองครับผม ด็อกบ้านี่ย้ายมาจากซีซั่นที่แล้วนั่นเองครับผมส่วนใหญ่สาย Head to Head นะครับก็จะชอบเอาด็อกบ้ามาด้วยนั่นเองครับจากซีซั่นก่อนนั่นเองครับผม นอกจากด็อกบ้าแล้วนะครับก็จะมีเบลเบลล่าโรเบอร์สันสโตนนะครับผมที่เอามาจากซีซั่นที่แล้วนะครับผมที่เหลือสร้างใหม่หมดเลยครับผม มีเบสด้วยนะฮะโอ้โหตัวหลายๆตัวนะครับค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยครับผม นี่คืออันดับหนึ่งของคนไทยนะปัจจุบันก่อนนะฮะเหลือเวลาประมาณเกือบ20 วันนะครับที่จะแข่งกันไปเรื่อยๆนั่นเองครับผมเดี๋ยวมาดูคนไทยคนต่อมาครับผมคนไทยคนต่อมาครับนี่ครับผม นานาเซมารุนะครับผม ชื่อเหมือนประมาณภาษาญี่ปุ่นนะครับจากฮาเลตไพเพิร์ดนะครับผม เดี๋ยวไปดูทีมของเขาเองครับผมคะแนนแฟนบอลอยู่ที่ประมาณ 640,000 นะครับผมชนะ130 เกมมาแล้วนั่นเองครับผมเดี๋ยวไปดูทีมเขาฮะ ใช้เป็นแผน 4-3-3 โฮนั่นเองครับผม 4-3-3 ครับผม นี่ฮะจะสังเกตนะฮะคนที่เล่น Head to Head ครับชอบเอาด็อกบ้ามาจากซีซั่นก่อนนั่นเองครับผม เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวที่สุดจัดจริงๆนะฮะ <laughs> นอกจากด็อกบ้าก็จะมีเบลเบลล่าทิปเปียโรเบอร์สันนะครับผมขนมาหลายตัวมากๆเลยครับผม ก็เป็นแผน 4-3-3 Holding นั่นเองครับ คนที่ 3 ไม่แน่ใจคนนี้เซอร์บอลนี่น่าจะเป็นคนไทยนะ เดี๋ยวเราไปดูของเขาหน่อยแล้วกันครับเซอร์บอลครับผม เซอร์บอลชนะอยู่ประมาณ 71 ครั้งครับผม โอ้โห ชนะ 71 ครั้งได้ 603,000นะครับ คะแนนแฟนบอลนั่นเองครับผม ถือว่าเล่นน้อยนะ แต่ว่าแพ้ไม่เยอะนะครับผม ส่วนใหญ่น่าจะชนะนะ ไปดูแผนของเขาครับผม แผนเขาใช้เป็น 4-1-2-1-2 นั่นเองครับผม มีฮาแลนด์นะครับผมที่เอามาจากซีซั่นที่แล้วนะฮะ แล้วก็ใช้ทีเปียอยู่นั่นเองครับผม 2 ตัวที่เหลือนะครับ สร้างใหม่หมดเลยครับผม โหดร้ายมากๆนะครับ เซอร์บอลครับผมคนที่ 4 ครับผม นี่ครับ ภูมิหน้า 08 นะครับผม จาก Thailand Ultimate League สาขา 2 นั่นเองครับผม นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิวของเขาครับ โอ้ถือว่าเล่นเยอะเหมือนกันฮะ ชนะ 145 ครับผม น่าจะเล่นเยอะเหมือนกันฮะ คะแนนแฟนบอล 602,000 นั่นเองครับผม เดี๋ยวเราไปดูทีมเขาครับเหมือนจะเป็นผู้เล่นใหม่นะฮะ เพราะว่าไม่มี นักเตะจากซีซั่นที่แล้วมาเลยครับผมก็จะเป็นผู้เล่นเก่าแต่ว่าใช้ ID ใหม่ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แผนของเขาใช้เป็น 4-3-3 Attack นั่นเองครับผม 4-3-3 ฮะ ค่อนข้างที่จะโหดร้ายมากเลยครับผม มาเน่โรนัลโด ซาร่าครับผม ยิงพุนกันแน่นอนฮะ โหดมากๆกองหลังก็ดุดันมากๆครับ มีวารานครับ คนที่ 4 ครับผม อันดับที่ 27 นะครับผมณ ปัจจุบันนี้นะ R9 ครับผม จาก ESV Thailand นั่นเองครับผม เดี๋ยวเราไปดูทีมของเขาครับ คะแนนแฟนบอลอยู่ที่ประมาณ 602,000นะครับผม ชนะ 91 อาจจะไม่ค่อยเล่นนะครับ เล่นน้อยนะครับ แล้วก็อาจจะแพ้น้อยเนาะ คะแนนแฟนบอลก็ถือว่า เยอะเหมือนกันฮะ เดี๋ยวไปดูทีมเขาครับ ใช้แผน 3-5-1-1 นะครับผม มีด็อกบ้าจากซีซั่นที่แล้วนั่นเองครับผม ถือว่าเป็นผู้เล่นเก่านั่นเองครับผม เพราะมีด็อกบ้ามาด้วยนะฮะ มีเบลครับยังคงอยู่นะครับผม ที่เหลือสร้างใหม่หมดเลยฮะ มีสโตยคอฟนะครับผม ก็ ใช้แผน 3-5-1-1 นั่นเองครับผม คนต่อมาครับผม เซเว่นนะครับผม จากช้างเยสนั่นเองครับผม อันดับที่ 29 นั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ฮะ คะแนน total win นะครับ อยู่ที่ 110 ครับผม คะแนนแฟนบอลอยู่ที่ 600,000 ประมาณเกือบเกือบ 602,000นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นผู้เล่นเก่าแน่นอนครับผม มีโลโก้ เดิมด้วยนั่นเองครับ คนนี้หอบเอาฮาแลนด์มาด้วยนั่นเองครับผม แล้วก็ใช้โรเบอร์สันอยู่นะครับที่เหลือนะครับ เป็นนักเตะของซีซั่นนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองครับผม โดยใช้แผน 4-3-3 Holding นะครับในการไต่ rank นั่นเองครับผม คนที่ 6 ครับผมนิวซ่าครับผม จากทีม TH18 Over นั่นเองครับผมคะแนนแฟนบอล 611,000 นั่นเองครับผม เดี๋ยวไปดูทีมของเขาครับเขาใช้แผน 4-3-3 Holding นั่นเองครับผม เหมือนจะเป็นผู้เล่นใหม่นะฮะ เพราะว่าไม่มี ผู้เล่นเก่าจากซีซั่นที่แล้ว มาสักตัวเลยครับผม น่าจะเป็นแฟนบอล ทีมลิเวอร์พูลนะฮะเนี่ยดูท่าแล้วนะครับ มีป็อกบาคนเดียวนะฮะที่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลครับผม นิวซ่านั่นเองครับผม คนต่อมาครับผม Oasis ครับผมจาก Thailand Ultimate ครับผม คะแนนแฟนบอลอยู่ที่ประมาณ 600,000 นิดๆนั่นเองครับผมเดี๋ยวไปดูทีมเขาครับอันนี้เป็นผู้เล่นเก่าแน่นอนครับผมใช้เป็นแผน 4-3-3 Attack นั่นเองครับผมด็อกบ้าเป็นตัว หน้าเป้านั่นเองครับผมสเตอร์ลิงเบลนะครับผมเป็นตัวจ่ายมานั่นเองครับผมทีมค่อนข้างที่จะดุดันมากเลยนะครับนี่ครับ up rank ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ โหดร้ายมากๆครับผมคนถัดมาครับผม Earth Alert 10ครับผม คะแนนแฟนบอลอยู่ที่ประมาณ 600,000 ครับผมจาก Thailand Ultimate 2 นั่นเองครับผมสาขา2นั่นเองฮะเดี๋ยวไปดูทีมของน้องเอิร์ธครับผมโอ้โหนี่ใช้หน้าคู่เลยครับด็อกบ้าฮาแลนด์ครับผม แล้วก็มีจอห์นบาร์นะครับเบลครับผม ในการส่งลูกบอลให้2กองหน้านี้ครับยิงนั่นเองครับผมใช้แผน 4-2-4 นั่นเองครับ นี่ครับโอ้โห Thailand 18 over ครับผม หลายคนเหมือนกันนะเนี่ยอันดับ39ครับ Cobalt Blue ครับผมเดี๋ยวเราไปดูทีมนี้ครับผม คะแนนแฟนบอล 600,000 นั่นเองครับผมโอ้ใกล้เคียงกันนะสูสีกันมากเลยครับอันดับ1ใน100ครับผมห่างกันนิดนิดหน่อยๆนี่ครับผมด็อกบ้านี่เป็นด็อกบ้าตัวใหม่นะครับผมของซีซั่นนี้นั่นเองครับผม โอ89ครับผม เป็นผู้เล่นเดิมนะครับมีเบลมีโรเบอร์สันนั่นเองครับผมใช้แผน 4-3-3 Holding นั่นเองครับโอ95ครับผม และคนที่10นะครับอันดับที่43นะครับของ ranking นี้นั่นเองครับผมชื่อ JTV นะครับผม JTV ครับผม Thailand Army ส่งเข้าประกวดนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูทีมของเขาครับผมคะแนนแฟนบอลอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 600,000 นะครับผมห่างกันไม่เยอะนะครับผมต้องบอกว่า rank นี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับผมใช้เป็นแผน 4-3-3 Holding นะครับผมจะสังเกตว่ามีคนใช้ 4-3-3 Holding เยอะเหมือนกันนะฮะลองลงมาก็เป็น 4-3-3 Attack นั่นเองครับผมน่าจะเป็นผู้เล่นเก่านะครับผมแต่ว่าไม่มีนักเตะจากซีซั่นก่อนมานะครับผมกองหน้าใช้เป็นเชซุสนะครับมาเน่ซาร่านั่นเองครับผมและนี่คือ10ผู้เล่นของคนไทยนะฮะที่ติด1ใน43คนนั่นเองครับผมคะแนนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานั่นเองครับผม มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูคนที่11ต่อครับ คนที่11นะครับเป็นยูฟ่าครับผมจาก Thailand Phenomenal นั่นเองครับผมลีกไหนที่ทำตัว TS ก็ดีหน่อยนะครับเราสามารถที่จะดูง่ายขึ้นครับผม มิสเตอร์พีทนี่ไม่แน่ใจว่าคนไทยหรือเปล่านะฮะ ยังไม่ได้เข้าลีกนั่นเองครับผมโอ้คนนี้ครับ ไทยครับผมเอ๊ะเดี๋ยวนะ ไทยแต่อยู่ลีก เวียดนามฮะ ไม่แน่ใจว่าคนไทยจริงหรือเปล่านะคนนี้ข้ามไปครับผม อันนี้คนไทยแน่นอนครับ แซก เฮียนะครับผม USB Thailand นั่นเองครับผมมีคำว่า Thailand หาไม่ยากครับผม คนต่อมาครับผมแรงครับผมแรงครับ จาก ESB Thailand เช่นกันนะครับผม ลีกนี้ก็ชอบเล่น Head to Head เช่นกันนะฮะ ESB ครับผม นี่ B Sounded นะครับผมจากไทยครับครับผมอันดับที่ 67 นั่นเองฮะอันดับที่ 68 ครับผมเป็นคนไทยเช่นกันครับบอย2532ครับผมจากลีกช้างเย็ดนั่นเองครับผม คนไทยติดเยอะเหมือนกันนะ ชอบเล่น head to head เหมือนกันครับผมมาดูอันดับที่ 74 ครับผม Master Peach ครับผมอาจารย์พีทของเรานั่นเองครับผม จาก Thailand Ultimate นั่นเองครับผม อันดับที่ 78 ครับ เดาว่าน่าจะเป็นคนไทยนะ EA นา อีอะไรประมาณนี้นั่นเองครับผมไม่สามารถที่จะอ่านต่อเนื่องได้นะครับผมอันดับที่ 78 นั่นเองครับผมและนี่คือคนไทยนะครับผมประมาณสัก 10 กว่าคนนิดๆนะครับผมที่ติดแรงกิ้ง1ใน100นั่นเองครับผมถ้าตกคนไหนผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยมาด้วยนั่นเองครับผมและมีอีกเรื่องนึงครับที่สำคัญเหมือนกันนะครับผม เรามาดูอันดับ1ตรงนี้อีกทีหนึ่งฮะ ตรงนี้ครับผมจะสังเกตว่านะครับผมอันดับ1นะครับมีการ์ดไอคอนนะครับแค่2ใบเท่านั้นเองครับผม1ก็คือด็อกบ้าครับ2ก็คือเบสนั่นเองครับผม ไม่ได้มีการ์ดไอคอนเยอะนะครับผมดังนั้นเนี่ยการ์ดไอคอนเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมแต่ในเรื่องของฝีมือเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดของสาย Head to Head นั่นเองครับผมไม่ว่าจะการ์ด basic หรือว่าการ์ดไอคอนนะครับต่างกันไม่เยอะครับผมพอใช้งานจริงแล้วนั่นเองครับผม ดังนั้นนะครับเราไปโฟกัสในเรื่องของทักษะในการเล่นดีกว่านะครับผมดีกว่ามางมในเรื่องของการ์ดไอคอนในแต่ละวันนะครับสู้เราเล่นไปเรื่อยๆดีกว่าครับเพราะเกมนี้มันเป็นเกมระยะยาวนั่นเองครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ